มิลินทปัญหาของกรมศิลปากร มิลินทปัญหา เมณฑกะปัญหา นวมวรรค นิพพานัสสปัฏฐานะปัญหาที่7ถามว่า พระนิพพานนั้นตั้งอยู่ในที่ใด จะเป็นทิศไหนฐานที่จะได้นิพพานมีหรือไม่ สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีจึงมีพระราชโองการตรัสถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา นิพพานังอันว่าพระนฤพาน สันนิจิตังตั้งอยู่ในสถานที่ใด จะเป็นทิศไหน เป็นบุรพทิศหรือทักษิณทิศปัจฉิมทิศอุตรทิศ หรือเบื้องสูงเบื้องต่ำเบื้องขวางเป็นประการใดพระผู้เป็นเจ้า พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะขอถวายพระพร บพิตรจงตั้งจิตสวนาการ นิพพานังอันว่าพระนิพพานนั้น จะตั้งอยู่ในที่แห่งหนตำบลใดหามิได้นะบพิตรพระราชสมภาร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีจึงมีพระราชโองการตรัสว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา ถ้าแม้ว่าพระผู้เป็นเจ้าว่าที่ตั้งที่อยู่แห่งพระนิพพานนั้นไม่มีแล้ว พระนิพพานมิไม่มีหรือ คำที่ว่า กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนี้ก็ผิด พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้วิจิตรด้วยปัญญาเหมือนภูมิฐานไร่นานี้ ย่อมจะเป็นที่ตั้งแห่งพืชข้าวเปลือกทั้งสิ้น ดอกไม้ย่อมเป็นที่ตั้งแห่งกลิ่นเสาวคน รุกขชาติเป็นที่ตั้งแห่งผลมีมากที่สุด มหาสมุทรเป็นที่ตั้งแห่งนานาชาติแก้ว เมื่อคนทั้งปวงต้องการแล้วไปสู่ที่นั้นๆนำมาได้ แม้ว่าพระนิพพานนิสัย มีมั่นคงจริงกระนั้น ก็จะมีที่สำคัญโอกาสที่อาศัย เหมือนหนึ่งสิ่งของที่ว่านั้น แต่ก็หามีไม่ เพราะฉะนั้น โยมจึงว่าพระนิพพานไม่มี และที่กล่าวว่า กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั้น คำนี้ก็ผิดพระนาคเสนจึงวิสัชนาว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ นิพพานัสสะโอกาโส อันว่าโอกาสเป็นที่ตั้งแห่งพระนิพพานนี้ จะได้มีเหมือนสิ่งทั้งหลายหาไม่ได้ พระนิพพานนี้ไซ พระโยคาวจรเจ้าพิจารณาไปเห็นซึ่งอุทยวยะ คือที่เกิดและที่ดับแห่งสังขารแล้ว จึงเห็นแจ้งได้ มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐ ธรรมดาว่าอัคคี จะได้บังเกิดขึ้นโดยมีที่อยู่ปรากฏหาไม่ได้ เมื่อบุคคลต้องการ จะเอาไม้แม่ไฟมาสีเข้าก็เกิดเพลิงขึ้น ยะถา มีครุวนาฉันใด พระโยคาวจรเจ้าที่ตั้งใจปรารถนาพระนิพพานนั้น พิจารณาซึ่งอุทยวยะ คือที่เกิดที่ดับแห่งสังขารธรรมแล้ว พระโยคาวจรนั้น ก็กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน ดุจเอาไม้แม่ไฟสีเข้าแล้วได้ไฟฉะนั้น มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภาร ประการหนึ่ง อันว่าแก้วเจ็ดประการแห่งสมเด็จบรมจักรนั้น เสยยถีทังคือสิ่งใด จักกะรัตนังคือจักแก้ว หัตถิรัตนังคือช้างแก้ว อัสสรัตนังคือม้าแก้ว มณิรัตนังคือแก้วมณี อิทธิรัตนังคือนางแก้ว คหปติรัตนังคือคหบดีแก้วปรินายกะรัตนังคือขุนพลแก้ว อันว่าแก้วเจ็ดประการนี้ จะได้มีโอกาสอยู่เป็นนิจ คือเก็บไว้ในประเทศที่ใดหาไม่ได้ เมื่อบุญแห่งบรมจักรถึงแล้ว อันว่าแก้วเจ็ดประการนั้น ก็มาสู่สำนักบรมจักรพรรดิราธิราชยะถาฉันใด พระโยคาวจรเจ้า เมื่อเห็นอุทยวยะที่เกิดที่ดับแห่งสังขารแล้ว ก็กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน พระนิพพานนั้นก็มาถึงเข้าเอง เปรียบดังแก้วเจ็ดประการอันมาสู่สำนักบรมจักรพรรดิราชเองฉะนั้นขอถวายพระพรสมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา พระผู้เป็นเจ้าว่าพระนิพพานนั้น หามีที่อยู่ไม่ แต่ฐานะที่จะได้พระนิพพานนั้นมีอยู่ ถ้าบุคคลผู้ปฏิบัตินั้น ตั้งอยู่ในฐานะอันควรจะได้แล้ว บุคคลผู้นั้น ก็กระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานได้อย่างนั้นหรือ พระนาคเสนจึงมีเถระวาจาว่า กระนั้นแหละสิพระราชสมภาร ฐานังอันว่าฐานะที่จะได้พระนิพพานนั้นมีอยู่ โยคาวจรเจ้าผู้ใด ตั้งอยู่ในฐานะอันควรจะได้แล้ว ก็จะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานนั้นขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินภูมินทราธิบดีมีพระราชโองการถามว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา อันว่าฐานะนั้น มีอธิบายเป็นประการใด พระผู้เป็นเจ้าจงวิสัชนาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ขอถวายพระพรบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐอันว่าฐานะนั้นคือศีลอันเลิศ พระโยคาวจรนักปราชญ์ผู้ประเสริฐ อันสถิตในศีลนั้น กระทำมนสิการโดยแยบคายแล้วจะตั้งอยู่ที่ใดก็ตาม ย่อมกระทำพระนิพพานให้แจ้งได้ เปรียบดังบุคคลอันสถิตอยู่ที่ป่าสกายวันก็ดี อาละสันทนครก็ดี กาสีโกศลนครก็ดี กัสมิระนครก็ดี คันธาระนครก็ดี บนยอดเขาก็ดี ในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสก็ดีย่อมจะเห็นอากาศเหมือนกันทั้งนั้น ความนี้เปรียบฉันใด บุคคลตั้งอยู่ในศีลนั้น กระทำมนสิการโดยแยบคายแล้วจะสถิตอยู่ในที่ใดก็ดี ย่อมจะทำพระนิพพานให้แจ้งได้ฉันนั้นแหลประการหนึ่ง ซึ่งว่าบุคคลอยู่ในป่าสกายวันบุรพทิศก็ปรากฏบุคคลจะอยู่ในเมืองทั้งหลายมีเมืองอาละสันทะเป็นต้นก็ดี และในพรหมโลกชั้นสุทธาวาสก็ดี บุรพทิศก็ปรากฏเหมือนกัน ยะถามีครุวนาฉันใด บุคคลตั้งอยู่ในศีลแล้ว ก็คงจะกระทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน เปรียบเหมือนบุคคลซึ่งอยู่ในป่าสกายวันเป็นอาทิ บุรพทิศก็ย่อมปรากฏเหมือนกันฉะนั้น นี่แหละบพิตรพระราชสมภาร พึงทรงพระสันนิษฐานเข้าพระทัยเถิดว่า ศีลนี้ประเสริฐยิ่ง ผู้ใดตั้งอยู่ในศีลนั้น ศีลก็เป็นฐานะเป็นประธานที่จะให้ผู้นั้น เห็นแจ้งซึ่งทางพระนิพพานเป็นเที่ยงแท้ขอถวายพระพร สมเด็จพระเจ้ามิลินปินประชาตรัสสรรเสริญ พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ปรีชา พระผู้เป็นเจ้ามาประดิษฐานไว้ซึ่งธรรมทชะธงชัย คือทำให้เป็นที่สำคัญอันวิเศษ อันได้แก่ศีลซึ่งเป็นฐานะแห่งบุรพทิศ เป็นประธานที่จะเห็นแจ้งซึ่งพระนิพพานนี้ โยมยินดีหนักหนา สัมปติฉามิ โยมจะรับถ้อยคำจำไว้ให้เป็นผลเป็นคุณแก่กุลบุตรอันจะเกิดข้างหน้าในการบัดนี้ นิพพานัสสะปัฏฐานปัญหาเป็นคำรบ7จบเพียงเท่านี้